วันนี้ผมก็จะมาสอนลง PointBlank Offline นะครับ เป็นตัว PointBlank Serve Beta นะครับ เอามาทำให้เป็น Offline เผื่อคนที่อยากเล่นนะครับ ก่อนอื่นให้มีตัว Frame Network 4.0 นะครับ แล้วก็ Java MySQL 5.5 แล้วก็ PointBlank Config แล้วก็ตัว Launcher เข้าเกมนะครับ แล้วก็ตัว Server 2.0 Server 2.0 นะครับ แล้วก็ Swidle D PointBlank นะครับ ก่อนอื่น แล้วก็ ตัวเกมเป็น ตัวเกมของ ตัวไหนอ่ะตัวนี้ PointBlank Serve Beta นะครับ โอเค ก็ แตกไฟล์นะครับ เอาไว้ในไหนก็ได้ ก่อนอื่นเรามาลง Java กันเลย นะครับ ให้ next ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ติดตั้งไปเลย ก็รอมันลงเสร็จนะครับ จะมีหน้าต่าง config ขึ้นมา นานจัง จะนานไปไหนวะ รอมันลงเสร็จนะครับ มันช้าครับ ต้องเข้าใจ ดูตัวเกมก็ เดี๋ยว เอาตัวเกม ของเซเบต้านะครับ ลงแล้ว โอเค ลงเสร็จนะครับจะมีหน้าต่างนี้ให้กด next ไปเรื่อยเลยนะครับ finish แล้วก็ next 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 ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ได้ next ไป อ้าว ทำไมอ่ะ ต้องเลือกตัวใหม่อ่ะ ผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ password 123456 ครับ ก็ 123456 เหมือนกันนะครับ ช่องล่าง ก็รอมัน execute เสร็จนะครับ ก็ finish นะครับ แล้วก็ลง Java นะครับ Java ผมลงแล้วนะครับ ไม่ลงให้ดูอีกครั้งนะครับ คงลงเป็นกันนะครับ ก็ออกไปเลย จากนั้น เข้าไปที่ Drive C Program Files แล้วก็ตรง Java ครับ ก็เข้าไปตรงนี้ เข้าไปตรงนี้บิน เนี่ย ให้ เนี่ย เปิดเข้าไปในโฟลเดอร์เนี้ย แล้วก๊อปโฟลเดอร์ข้าง ข้อมูลข้างในอ่ะ มา new folder ข้างนอกครับ พวกเนี้ย มา new folder แล้ว วางไว้ข้างในแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Server แบบนี้ โอเคนะครับ จากนั้น ก็ไปที่ ตัว Server นะครับ ก็จะได้ตัว Server 2.0 มา เข้าไปเลยครับ เข้าไปที่ pb game ไม่ใช่ UAUGH แล้วก็ เนี่ยครับ network โอเคนะครับ ตั้งเป็น 1 3 4 5 6 เหมือนกับตัวที่เรา ใส่ใน MySQL ครับ PB Game เหมือนกัน config ก็ database โอเค เข้าไปที่ PB SQL ก็ คลิกขวาตรง setup ครับ แล้วก็เลือกที่เก็บของ MySQL อ๋อเป็น 5.0 แล้วกัน ก็ก๊อปพวกนี้มาเลยครับ แล้วมาวางให้ทับพวกนี้ ตรง เริ่ม ตรง นี้ให้ใส่เป็น password นะครับ 1 2 3 4 5 6 ก็ setup ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็ แสดงว่าได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องให้ไปดูนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วก็ไปที่ start.cma นะครับ โอเค เนี่ยครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์มันอ่านค่าอย่างเงี้ย ก็แสดงว่า ทำถูกนะครับ ถ้าไม่ถูกก็ต้องไปดูนะครับ ว่าทำอะไรผิดหรือเปล่า เนี่ย ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย ก็ เดี๋ยวก่อนเดิน เข้าไปที่ pbconfig ก่อน เขาบอกนะครับว่าถ้าไม่ลง frame network จะเข้าตรงนี้ไม่ได้ เข้าไปที่ที่เก็บของตัวเกมนะครับ ผมเอาไว้ในไดซี เอาไว้ตรงนี้ก็ config อันนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ เลือกไฟล์นี้ไปเลย ให้กดตัวนี้ แล้วก็ เปลี่ยนตรงนี้เป็น 127.0.0.1 นะครับ โอเคแล้วกดตรงนี้ออกเลย ต่อไป ก็ Launcher นะครับ โอเค แตกไฟล์นะครับ นี่อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ นี่ครับคือ password ตรงนี้เนี่ย ก๊อปเลย วาง แล้วก็ให้ก๊อปตัวเนี้ยตัว launcher เนี่ย วางในโฟลเดอร์ตัวเกมเลย เนี่ยผมวางมาแล้วนะครับ เอาละนะออกจากเซิร์ฟเวอร์ก่อน เซิร์ฟเวอร์ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็ โอเคนะครับ แล้วก็ ไปที่ เปิดไปที่ตัว launcher เลย ถ้าขึ้นนี้ก็ให้กด ตรง Server Setting นะครับ ของผมมันจะเป็นแบบนี้ครับ คือเซตไว้เรียบร้อย password กับ user ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็นที่เก็บ ตัวนี้เนี่ย ที่เก็บของ เซิร์ฟเวอร์ คือผมในนี้ตัวนี้ โอเค ตัวนี้เป็นที่เก็บของ Database หรือ PBSQL นั่นแหละ ไหนเนี่ยอยู่ตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นเซตตัวละครนะครับ ผมเอาเป็นแบบนี้ ตรงนี้ เป็นอาวุธ ของผมเนี่ยจะเซตเป็น Barrett กับมีดคู่แล้วก็ พกติดกล้องโมติดกล้อง แล้วก็กล่องเพิ่มเลือดนะครับ พอเซตเสร็จ กด save เลย แล้วกดตัวนี้ โอเคแล้วก็ออก แล้วก็ กดสตาร์ทเลยครับ เท่านี้ครับก็จะเล่นได้แล้ว ก็สำหรับคนที่ขอมานะครับ ผมก็ จัดให้นะครับ ว่าทำไงถึงจะเล่นได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ